คอนแทคมาก็เป็นผอ.กองเลยผอ.ศูนย์ผอ.ศูนย์ก็มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยู่ในสำนักงานอธิการบดีนะคะดังนั้นเนี่ยถ้าเอาหลักคิดแบบเดิมมาจับไปเทียบให้เพื่อขอเชี่ยวชาญมันก็อาจจะ ไม่ใช่มันอาจจะไม่ใช่เพราะก็อาจจะไม่ได้ชำนาญในงานนั้นมาแต่ว่าเขามาด้วยตำแหน่งบริหารเขาเก่งทางด้านบริหารก็เลยได้รับมาเชิญมาในตำแหน่งบริหารนะคะดังนั้นข้อถามก็คือไม่โดนไม่เทียบนะคะค่ะ แต่ว่าถ้าดำรงตำแหน่ง2สถานะแบบได้ชำนาญการพิเศษด้วยแล้วก็ตำแหน่งผู้บริหารด้วยตอนนี้ก็เพิ่งผ่านมาเมื่อกรกฎานี้ก็ได้เงินประจำตำแหน่งทั้งสองส่วนนะคะ แต่เดิมก็ได้ขาเดียวแต่เดิมแค่นี้ขาเดียว
จะเรียนถามของธรรมศาสตร์นะคะว่าเลขานุการคณะที่เมื่อกี้ถามนะคะหรือผอ.กองเนี่ยค่ะ จะทำผลงานเป็นเชี่ยวชาญได้หรือเปล่าคะแล้วก็ต้องมีกรอบหรือเปล่า
เดี๋ยวขอแซวหน่อยที่นี่ผอ เป็นคนตอบนะคะผอ.พยักหน้าตอบสิ
ครับเขาเรียกว่าทำงานเป็นทีม นะฮะ ครับในส่วนธรรมศาสตร์เองนะฮะ ถ้าย้อนไปในอดีตเนี่ยเรามีเคสของการเทียบขึ้นสมัยก่อนนั้นคงจะจำกันได้หลายคนถ้าเกิดทันนะฮะหลายคนที่ยังอยู่ ตอนนั้นท่านผอ.กองคลังพี่วนิดาพันนารายณ์นะครับ ก็เป็น ผู้อำนวยการกองคลังนะครับเป็นประเภทผู้บริหารขนาดนั้น นะนโยบายก็มีนโยบายผลักดันต้องการดันท่านขึ้นไปสู่ตำแหน่งสูงขึ้นเนี่ย นะทางเราก็ต้องเทียบนะท่านเป็นผู้อำนวยการกองก็ต้องเทียบเข้ามาเป็นชำนาญการ ก่อนนะครับก็เหมือนกันตอนนั้นก็ต้องขอไปที่สกอ.นะขอไปทบวงเดิมนะเทียบขึ้นมาเพื่อเข้าสู่ตำแหน่งเป็นนักวิชาการเงินและบัญชีเนี่ยชำนาญการก่อนและหลังจากนั้นเนี่ยเมื่อสู่ชำนาญการแล้วเนี่ยก็ไปขอเชี่ยวชาญ นะฮะอันนี้เหมือนกัน นะครับเพราะว่าอันนี้เป็นสายวิชาชีพเฉพาะหรือเชี่ยวชาญเฉพาะนะท่านเป็นผู้อำนวยการกองคลังอยู่ตรงนั้นเนี่ยแล้วก็ขึ้นในเชี่ยวชาญเดิมเนี่ยทาง ทบวงเนี่ยกำหนด กรอบเชี่ยวชาญไว้ที่ส่วนกลางเท่านั้น คือที่สำนักงานอธิการบดีนะฮะตาม ตำแหน่งของกองต่างๆอย่างเช่นนักวิชาการศึกษานะฮะตำแหน่งบุคลากรเชี่ยวชาญนักวิชาการเงินและบัญชีนะฮะแล้วก็นักวิเคราะห์นโยบายและแผนทั้งหมดเนี่ยมันอยู่ที่ส่วนกลางถ้าตอบว่าในขณะนั้นนะระบบเนี่ยมันเอื้อต่อผู้อำนวยการในส่วนกลาง นะครับ ถ้ามองย้อนกลับไปว่าระบบ ถ้าเขาอยู่ในสายวิชาชีพตรงนั้นมันมีงานที่เขาพอจะเทียบได้เพราะมันเป็นชำนาญการแล้วก็เป็นเชี่ยวชาญในสายวิชาชีพนั้นๆโดยตรงจริงนะฮะ แต่ถ้าในส่วนของเลขานุการคณะเนี่ยมันเป็นเรื่องของงานบริหารนะครับ นะส่วนใหญ่จะเป็นเจ้าหน้าที่บริหารงานทั่วไปซึ่งมันจะไม่มีการกำหนดกรอบจอบริหารเชี่ยวชาญไว้ที่ส่วนกลาง นะครับก็ถามว่ามีอะไรที่พอจะเทียบไปที่จะขึ้นไปมันก็ยังไม่มี นะฮะถ้าสมัยนี้ก็เหมือนกันก็คงเหมือนกัน นะครับเพราะว่าขึ้นไปสายบริหารแล้วนะครับ
คือถ้าเขาชำนาญการพิเศษมาก่อนแล้ว อย่างตัวเองเนี่ยก่อนหน้าที่เป็นดำรงตำแหน่งผอ.กองเนี่ยเป็นชำนาญการสมัยนั้นคือเรียกชำนาญการ 78เนี่ยนะคะก็เป็นชำนาญการมาก่อน ถ้าอันเนี้ยมีภูมิเดิมก็ขอต่อได้ แต่ว่าถ้าภูมิเดิมท่านไม่เคยเข้ากระบวนการแบบ ได้ตำแหน่งแบบเสนอผลงานเนี่ย ก็ถ้าจะมาเทียบอย่างที่เรียนไปว่าก็ไม่เทียบนะคะไม่เทียบค่ะ
จะเรียนถามต่อว่าอย่างนี้เลขานุการคณะก็ควรที่จะต้องไปทำชำนาญการพิเศษ ถ้าเกิดจะต่อไปจะถูกต้องนะคะ
เดี๋ยวออกนอกระบบพี่จักรก็ไปเซตระบบไม่ต้องไปเทียบไปพี่ต่อยอดเลย ให้เหนือมหิดลสักเรื่อง ใครที่เป็นผู้ในการกองเลขาคณะ
ได้เลย
ก็ไปต่อยอดนะครับไม่ต้องไปเทียบตำแหน่งย้อนไปย้อนมา คำถามครับมัน จริงๆว่าจะถามตอนที่ท่านรองอยู่เพราะว่าเป็นคำถามจากออนไลน์นะครับเพราะเราถ่ายทอดทาง เว็บของมหาลัยด้วยนะครับจริงๆเขาคนที่เขาถามนะครับบอกว่าคนที่ได้ตำแหน่งชำนาญการ ไม่ได้เงินตำแหน่งอยู่แล้ว ชำนาญการพิเศษก็ไม่ได้เงินตำแหน่งอีก จึงไม่แน่ใจว่ามท.จะดำเนินการอย่างไร ตอบยากเนาะ พี่จักรตอบไหม เอาท่านลองมาพอดีเดี๋ยวอ่านคำถามซ้ำอีกครั้งนะครับ <laughs> ห้ามหนีก่อนนะครับอาจารย์ คำถามจากออนไลน์ครับอาจารย์ คนที่ไม่ได้ตำแหน่งชำนาญการคนที่ได้ตำแหน่งชำนาญการไม่ได้เงินประจำตำแหน่ง อยู่แล้วชำนาญการพิเศษก็ไม่ได้เงินตำแหน่งอีกจึงไม่แน่ใจว่ามท.จะดำเนินการอย่างไร ตอบได้ไหมอาจารย์ไม่ได้เนาะ
การตลอด
ไปออกนอกระบบ
ก็อย่างที่เป็นที่ทราบกันนะคะว่ายังไงสำหรับเงินจำนวนเนี้ย 3,500 เราก็คงต้องรอสกอต่อไปนะคะแต่ถ้าเป็นชำนาญการพิเศษที่เป็นวิชาชีพยังไงเขาก็ได้เงินประจำตำแหน่งตาม หลักตามกฤษฎีกาอยู่แล้วค่ะ
ไม่ต้องเหมือนมหิดลก็ได้เนาะมหิดลก็จัดให้เลย นะธรรมศาสตร์ก็รอสกอ
ไม่ให้โดนเงินเขาเยอะนะคะ
นะแต่ว่าออกนอกระบบเราจัดการเองได้ไหมนะ
ต้องเป็นนโยบายของมหาลัยค่ะ
ก็เป็น โจทย์ใหญ่ที่จะฝากท่านรองไปนะครับเซตระบบให้กับพวกเรา ขวัญกำลังใจต้องมาก่อน ครับ <laughs> ขวัญกำลังใจคำถามครับมีคำถามจาก ที่ประชุมไหมครับ ลำปางมีไหมครับลำปาง
แต่คิดว่าอย่างนี้นะคะ ขออนุญาตนะคะ ตรงชำนาญการพิเศษและได้ค่าตอบแทน 3,500 บาทเนี่ย น่าจะต้องได้นะคะที่เป็นข้าราชการ เพราะว่าเขาให้ C8 เดิม และอันนี้ชำนาญการพิเศษเนี่ยพูดถึงเป็น C8 นะคะ ก็น่าจะต้องได้ เพราะว่ามันนั้นกลายเป็นว่าการปรับระบบ C และทำให้ สิทธิประโยชน์มันเสียไปนะคะ แต่อันนี้เนี่ยคงจะไม่ให้คงจะลำบาก เพราะฉะนั้นพูดลำบากว่าเกณฑ์เดิมให้ C8 3,500 แล้วก็อันนี้ปรับคือไม่เรียก C แต่มาจัดเป็นกลุ่มเรียกชื่อแทนเนี่ยเรียกชื่อระดับตำแหน่งแทนว่าเป็นชำนาญการพิเศษ ดังนั้นก็จะต้องน่าจะต้องให้นะคะนี่ส่วนในระบบพนักงานของเราเนี่ยเราให้อยู่แล้วนะคะที่จะต้องให้แล้วเราให้แบบ คนที่เปลี่ยนสถานภาพมาถ้าเป็น C8 เดิมด้วยเหตุผลอื่น แล้วก็ไม่ได้เงินอย่างอื่น แต่เคยมีติดตัวมา 3,500 เราก็ให้ 3,500 นะคะ ไม่ได้ในแง่ของขอผลงานนะคะ ก็ต้องให้นะคะ เพราะว่าถ้าไม่ให้มันก็จะยุ่ง เพราะว่าอธิบายลำบาก เพราะปรับแค่ระบบ C แล้วมาริดรอนสิทธิประโยชน์ของบุคลากรอย่างไร นี่แต่ตอนนี้ที่มีปัญหากันเยอะนะคะ ก็คือต่อให้วิชาชีพเฉพาะ และได้ตำแหน่งชำนาญการพิเศษ แต่ตอนนี้ไปติดอยู่ที่ทะเบียนตำแหน่งเยอะนะคะ ที่สกอ.วันก่อนที่ประชุมเครือข่ายทางด้านบุคคลนะคะ เพิ่งประชุมไปเมื่อต้นสัปดาห์นี้เองค่ะ สัปดาห์ที่แล้วค่ะพูดผิดก็คือเอามหาวิทยาลัยต่างๆ ที่ทางด้านทรัพยากรบุคคลพอดีทางธรรมศาสตร์อาจจะติดงานอื่นนะคะ เลยไม่ได้ไปหลายมหาวิทยาลัยไปนะคะ ก็พูดร่วมกันเลยนะคะ เป็นประเด็นร่วมเลยเรื่องติดเรื่องเงินค้าง เรื่องทะเบียนตำแหน่งค่ะ ทั้งสายวิชาการด้วยนะคะอาจารย์ก็คือ ก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น รู้แต่ว่าเขาก็จะโดยเฉพาะของสายสนับสนุนนะคะ ขอกรอบก็ขอไป กรอบที่สภาอนุมัติ อะไรต่างๆ ขอข้อมูลอะไรกันมากมาย แล้วก็บางมหาวิทยาลัยก็บอกว่าเนี่ยเขาได้ผ่านจนเกษียณไปแล้วอ่ะก็ยังไม่ได้เงิน หมายถึงว่าเงินในแง่ของเงินประจำ ตำแหน่งของวิชาชีพเฉพาะ ซึ่งต้องได้ 11,200 นะคะ ตรงนั้นไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรต้องได้ แต่ว่าไปติดว่าทะเบียนตำแหน่ง ไม่แจ้งกลับมาคือปกติว่าคือต้องแจ้งกลับมาว่าตกลงตำแหน่งที่ขอไปโอเค ซึ่งเขาก็ไปดูอะไรก็มากมาย ตอนนี้ก็เลยถึงขั้นว่า แต่ละที่ก็ไปรวมมาแล้วกัน ว่าตอนนี้เราตกค้างอยู่กับทางสกอเท่าไหร่ รวมแต่ละที่แต่ละที่ก็เป็นร้อยเป็นร้อยอัตรา ซึ่งคนที่เดือดร้อนนะคือบุคลากรละ เพราะว่าเขาผ่านกระบวนการที่ได้รับแต่งตั้งไปแล้ว แต่ทำไมถึงเงินยังไม่ได้นะคะ อันนี้ก็เลยเล่าสู่กันฟังว่าตรงนี้ก็จะมี ไม่รู้ว่าจะมีมาตรการอะไรไปเร่งรัด เมื่อวานพอดีเจอคุณโอภาส
มหิดลนัดวันไหนครับธรรมศาสตร์นัดวันที่2เนี่ยเราจะยก
นัด
เรื่องที่เราค้างอยู่ไปเคลียร์กับทางคุณไพศาล
อ๋อเหรอคะ ของเราอ่ะจะทำคือเขาสรุปกันวันนั้นว่าในเครือข่ายเนี่ยจะมีเหมือนทีมเลขานะคะ ทีมเลขาจะเป็น มหาวิทยาลัยเทคโนโลยี พระนคร เขาจะเป็นฝ่ายเลขาผอ.สมจิตนะคะเขาก็จะไปขอข้อมูลรวบรวม แล้วก็จะทำไปในนามของเครือข่าย มันก็จะได้ดูมีพลังขึ้นด้วยว่าเนี่ยหลายที่เขาเดือดร้อนนะ แล้วก็ถ้าไปก่อนวันที่2เนี่ยก็ฝากไปด้วยแล้วกัน ว่าเดี๋ยวจะมีจดหมายไปเลย ไม่รู้จะทันหรือเปล่า เพื่อให้เห็นตัวเลข เพราะว่าสกอ.เคยเชิญมหาวิทยาลัยต่างๆไปที่นครนายกนะคะ ที่ไปกันอะ แล้วก็บอกว่าเนี่ยจะเคลียร์เนี่ยผ่านมาตั้งหลายเดือนมากแล้วก็ยังเคลียร์ไม่ได้ แต่เราก็เข้าใจเห็นว่าคนเก่าเขาก็ออกไปอยู่ที่อื่นอะไรอย่างเงี้ย มันก็เป็นจุดวีคของหน่วยงาน แต่ว่า ก็ถ้าตัวเองสำหรับตัวเองคิดนะคะ ก็ผ่านกระบวนการมาตั้งเยอะแล้วเนี่ย แค่จะโฟลว์ไปเนี่ยไม่รู้จะไปติดขัดอะไรจะไปหาหลักฐานอะไรมากมาย เพราะแต่ละที่เขามีกระบวนการ ไม่ใช่อยู่ๆก็ไปแต่งตั้งใครเขามีกระบวนการมีกรรมการมีผู้อ่านและประเมินผลงานมาหมดแล้วอ่ะถ้าตรงนี้ก็ยังจะไปขอดูนู่นดูนี่ก็ขอกันอยู่นั่นแหละ ขอกันเป็นปีก็ยังไม่ได้ ซึ่งตรงนี้ก็อาจจะต้องเป็นโจทย์สำหรับอะไรผู้บริหารสกอ.ที่ท่านใหม่ อาจารย์กฤษณพงศ์หรืออะไรต่างๆ ที่จะไปช่วยกำกับดูแลตรงนั้นเนี่ยกะว่ามันหลายหมวกนะคะ ที่ประชุมปขมท.ก็เห็นประเด็นตรงนี้ วันนั้นประธานปขมท.ก็ไป คุณขนองเนี่ยก็จะเอาประเด็นนี้ไปพูดคุยด้วยเหมือนกันนะคะ ก็เป็นที่นี่ค้างหลายตำแหน่งไหมคะ อ๋อตำแหน่งเดียวโอ้ยตำแหน่งเดียวยังยกไปคุยที่มหาลัยค้างเป็นสิบสิบตำแหน่งนะคะ โอเคค่ะค่ะ
ตัวอย่างเราก็ไปแก้ปัญหาให้มัน
อ๋อค่ะ
ผู้
ดีค่ะแหมแปลว่าใส่ใจนะคะ
ทางลำปางมีอะไรที่จะซักถามไหมครับ ทางลำปางครับ ลำปางได้ยินไหมครับ ลำปางมีอะไรจะซักถามไหมครับ
ลำปางไปทานข้าวกลางวันแล้ว
ถ้า
อ๋อมี
มีนะฮะมีเชิญถามได้เลยครับ ลำปางได้ยินไหมครับ มีคำถามไหมครับ ถ้ามียกมือเชิญครับเชิญครับเชิญถามได้เลยครับแนะนำตัวเองนิดนึงอยู่ไกลอยากรู้จัก
มัน delay นิดนึง หรือมัน delay 1 ชั่วโมง
ได้ยินไหมครับ พูดได้เลยครับ
เขาได้ยินเราแต่เราไม่ได้ยิน
อ๋อทางนี้ไม่ได้ยิน ส่งไลน์มา <laughs> ส่งไลน์ใครดีอ่ะ ส่งมาที่ไลน์ประธานแล้วกัน นะครับไม่ได้ยินนะครับก็ขอโทษทีนะครับขอโทษที ถ้าได้ยินแล้วก็ทักมาได้เลยนะครับ ช่วงบ่ายๆช่วงหลังจากพักเที่ยงแล้วก็ได้ครับ มีคำถามอยู่ในฟอร์นี้อีกไหมครับ ถ้าพูดถึงเครือข่ายเดี๋ยวเล่าให้ฟังสักนิดหนึ่งพอดี ได้มีโอกาสเป็นผู้แทนของสภาข้าราชการนะครับ เราก็ไป อ๋อได้ยิน ลำปางจะถามใช่ไหมครับ อ๋อโทษทีไม่ได้ยินเลย เสียงไม่ชัดครับ พอดีห้องนี้ได้งบปรับปรุงแล้วนะครับ <laughs> หลายหลายล้านบาทอยู่ <laughs> แต่คราวหน้าคงได้ใช้ห้องที่ดี อ๋อไม่ได้ยินครับโทรที่เบอร์นี้โทรศัพท์ที่เบอร์081ได้ไหมครับ 0813112978 เบอร์ผม โทรเข้ามาเลยครับเดี๋ยวให้ถามวิทยากรโดยตรงเลยครับโทรศัพท์พร้อมแล้วครับ 0813112978 ถ้าไม่ทันก็ต้องเก็บไว้ช่วงบ่าย ช่วงบ่ายยังอยู่นะครับเดี๋ยวมาทานข้าวที่รังสิตด้วยกัน <laughs> เมื่อกี้นะครับพูดถึงเครือข่ายในบทบาทของสภาข้าราชการเองก็มีเวทีเครือข่ายเหมือนกันนะครับก็คือที่ประชุมสภาข้าราชการมหาลัยแห่งประเทศไทยเราก็ร่วมกับหลายๆมหาลัยรวมทั้งมหิดลด้วยรวมทั้งพี่จริยาด้วยนะครับเขาก็เป็นผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการของปคมท.ก็พยายามจะผลักดัน ไว้ในเรื่องที่พวกเรานี้นะครับเติมเต็มในเรื่องที่พวกเราควรจะเติมก็ให้กับประชาคมของพวกเรามันมีเรื่องหนึ่งครับคือเรื่องปรับเงินเดือน 8% เดิมทีเดียวนี้ทางพวกอาจารย์นี่เขาเรียกร้องว่าต้องขึ้นให้สายวิชาการก่อนอันนี้ไม่ใช่ของธรรมศาสตร์นะครับของทั้งประเทศ มาแล้วครับ สวัสดีครับ พี่ปิดแล้วมันไม่ดัง อ้าวจะ
เรารู้หมดไปทั้งห้องเลย
เปิดแล้วครับ
ฮัลโหลครับ
ครับพูดโทรศัพท์ดีกว่าครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับผมชื่ออรุณนะครับวงคำพวงนะครับ
ครับผม
นักวิชาการโสตทัศนศึกษา ชำนาญการพิเศษนะครับ
ครับ
ขอถามนิดนึงมหิดลนี่
เชิญเลย
เพิ่มไงคะเพิ่มนะคะเมื่อกี้สไลด์เห็นไหมคะ
เป็น5,000ใช่ไหมครับ
ได้ 7,000 นะคะได้ 7,000 ค่ะ
อันนี้คือปรับเป็นอัตโนมัติเลยใช่ไหมครับ
ถ้าได้ในระบบเดิมข้าราชการมาแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะเราก็พอเป็นพนักงานเรามี เราพอเข้าสู่ตำแหน่งเปลี่ยนมาเป็นพนักงานก็ได้เงินประจำตำแหน่งในฐานะชำนาญการพิเศษของพนักงานเลยค่ะ
อ๋อครับครับ
ถามว่าถ้าคนที่จะขอตำแหน่ง ผลงานนี่นะครับจากลำปางเนี่ย งานชิ้นแรกที่เขาจะเสนอนี่จะเสนอมาที่ใครก็คือคงต้องเสนอที่ลำปางก่อนถูกไหมครับก็รองลำปางเป็นประธานโดยตำแหน่ง นะครับแล้วก็จะประกอบด้วยโครงสร้างตามหลักเกณฑ์ที่ของธรรมศาสตร์กำหนดไว้ ในการประเมินค่างานเบื้องต้น ถูกไหมครับแล้วก็หลังจากผ่านหน่วยงานมาแล้วก็เข้ามาสู่คณะกรรมการระดับมหาวิทยาลัย นะครับซึ่งรองอธิการฝ่าย บริหารงานบุคคลนี้เป็นประธานมีหัวหน้างานบุคคลเป็นกรรมการเลขาก็จะประเมินค่างานแล้วหา leader ถูกไหมครับ leader อ่านก็ leader อ่านจบส่งมาที่กจ.เข้ากบม.นะครับก็แต่งตั้งวันที่กจ.รับเรื่องนะครับ
ครับผมโอเคครับขอบคุณครับ
ครับ มีคำถามอีกไหมครับ น่าจะหมดแล้วนะครับขอบคุณมากนะครับ ก่อนที่จะพักเที่ยงเมื่อกี้เราสภาข้าราชการก็ไปร่วมผลักดันในเรื่องนี้นะครับคือเงินเพิ่ม 8% แล้วก็ทำในนามของสภาข้าราชการทั่วประเทศไปที่สกอ.นะครับเลขาสกอ.แล้วก็ไปที่ประธานคสช.นะครับ แล้วก็ผลักดันไป อันนี้เราก็ผลักดันไปแต่ว่าณวันนี้ก็ยังไม่แน่ใจพี่จริยาจะขยายความหน่อยไหมครับเรื่องเงินเพิ่ม 8% รวมทั้ง ไอ้เงิน 3,500 ที่บอกที่ทางหัวหน้าผอ.บุคคลบอกว่ารอสกอ.ซึ่งสกอ.ทางคุณปราโมทคุณปราโมทใช่ไหมคุณผอ.คุณกระจรผอ.กระจรนะครับท่านก็รับปากว่าจะผลักดันในเรื่องนี้ให้ อันนั้นก็คงรอนิสงส์จากสกอ.อีกทีหนึ่ง พี่จะขยายความเรื่อง ตรงนี้สักนิดหนึ่งไหมครับ
คือสกอ.ก็ต้องทำในบทบาทที่ต้องทำนะคะ เพราะว่าของเดิมอย่างที่เรียนยืนยันว่าของเดิมเขาได้ของใหม่ปรับแค่ชื่อระดับตำแหน่งตรงนี้แล้วทำไมถึงจะไม่ให้นะคะ ก็อันนั้นก็คงไปผลักดันกันต่อ นี่ส่วนในเรื่องของ 8% เรียนอย่างนี้นะคะว่า คือทางปขมท.เองก็ผลักดันเพราะว่าอันนั้นเขาไปเทียบกับบุคลากรทางการศึกษานะคะ ซึ่งเขามีตัว กฎหมายของเขาพรบของเขาที่เขากำหนดบัญชีเงินเดือนได้ แล้วบัญชีเงินเดือนของเขาเนี่ยเขาก็บุคลากรทางการศึกษาของเขาเนี่ยรวมทั้งคือเขามีอาจารย์ใช่ไหมคะ แล้วก็อาจจะเป็นสายสนับสนุนที่เป็นบุคลากรทางการศึกษาเนี่ยก็ได้ตรงนั้นไปทั้งยวง คือไม่ใช่ให้เฉพาะคนสอนนะพูดง่ายๆนะคะ เขาก็ได้ไปในบัญชีตรงนั้น เพราะว่าตัวกฎหมายเขามันคำนิยามมัน include ไปอยู่แล้ว ดังนั้นเขาก็ได้ นี่พอในปขมท.ก็มาดูว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยแปลว่าไม่ใช่เฉพาะอาจารย์นะที่ได้ สายสนับสนุนเองก็ได้ เพราะว่า ในตัวกฎหมายของ บุคลากรทางการศึกษาเขียนเช่นนั้น นี่ทางสกอ.ก็มา รวม ไปเรียกร้องให้ แต่เรียกร้องให้ในกลุ่มของอาจารย์ เพราะว่าเขามองว่า เข้าใจว่าบุคลากรทางการศึกษาตรงนี้น่าจะเน้นในเรื่องของอาจารย์ ก็ทำข้อมูลไปว่าจะขออาจารย์ที่เป็นข้าราชการเนี่ยเพิ่มอัตราเป็น 8% นะคะในเงินเดือนเท่ากันนี้ของปขมท.ซึ่งดูแลในสายสนับสนุนก็บอก แล้วของสายสนับสนุนล่ะก็เลยมีทำหนังสือไปนะคะทำหนังสือไปที่คสช.เพราะว่าตอนนี้ใครขออะไรก็ไปขอคสช.มันจะดูมันจะเร็วๆดีมันจะได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็ส่งไปว่าเนี่ยยังมีสายสนับสนุนด้วยนะที่เป็นข้าราชการเนี่ยขอ 8% นี้ด้วยขอให้ได้รับประโยชน์ตรงนี้ แต่เนื่องจากว่า ของข้าราชการสายวิชาการเองก็ยังไม่ได้ say yes นะคะของ คณาจารย์ยังไม่ได้ say yes เลยแต่ว่าเราทำเสริมเข้าไปก็คือเอาของสายสนับสนุนเข้าไป ก็สกอ.เขาก็ไม่รับปากอะไรทั้งสิ้นล่ะค่ะเพราะว่าของวิชาการก็ยังไม่ได้ ประกอบกับตอนนี้ อย่างที่เรารับทราบข่าวอ่ะดูในไลน์โอ้ยเขาอนุมัติแล้วเท่านู้นเท่านี้ 10% อะไรต่างๆนะก็เอาเป็นว่าเขากำลังทำอยู่แต่ว่าก็เลยไปคิดว่าสำหรับตัวเองคิดว่า เขาคงไม่มาแบ่งทำให้ตรงนี้ก็หย่อมนึงนะเขาคงมองภาพรวมไปซะทีเดียวซึ่งประธานปคมท.เขาก็บอกว่าได้ทราบข้อมูลมาเหมือนกันว่าเขาไปพิจารณาทีเดียวเนี่ยแหละก็คือปรับเงินเดือนทั้งระบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาคงไม่มาซอยย่อยมาดูให้ว่าของอาจารย์เพิ่มก่อน 8% แล้วค่อยไปคิดเพิ่มทั้งระบบ เขาคิดอย่างนั้นเขายิ่งต้องใช้เงินมากมายซึ่งตอนนี้ก็เงินก็อาจจะงบประมาณก็อาจจะเป็นข้อจำกัดอันหนึ่งที่บอกว่าตกลงจะต้องเลื่อนเวลาอะไรต่างๆตอนแรกบอกว่า ข่าวว่า1ตุลานี้ตอนนี้พูดเมษาแล้วเดี๋ยวอาจจะพูดตุลาใหม่ ตุลา59อะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ก็เราก็ต้องยอมรับเพราะว่าคนจำนวนมากขึ้นทั้งระบบเนี่ยมันใช้เงินจำนวนมากนะคะก็รอติดตามแต่อันนี้ก็คือคุณเสริมก็เล่าให้ฟังถึงว่าบทบาทหน้าที่ของทางปคมท.เองพอเห็นอะไรที่จะเป็นเกี่ยวกับโยงกับสิทธิประโยชน์อะไรต่างๆที่ อาจจะพอเป็นไปได้ก็ได้นำเสนอเพื่อรักษาสิทธิ์อะไรไว้ให้นะคะแต่ว่าในภาพรวมก็คงต้องดู ภาวะเศรษฐกิจอะไรต่างๆของประเทศไปด้วยพร้อมกันแล้วก็ตอนนี้เขาก็ถือว่าเรื่องเงินเดือนเนี่ยเขาต้องมองทั้งระบบนะคะก็รอโอกาสนั้นอีกทีแล้วกันนะคะค่ะ
ในท้ายที่สุดนะครับก็ ในช่วงเช้าก็ สมบูรณ์ดีนะครับก็คือคุณหมอก็ จะมาอยู่กับเราในช่วงบ่ายก็ถือโอกาสนี้นะครับได้ทางพี่ได้กล่าวขอบคุณคุณหมอสักคนเพราะว่าพี่ใหญ่ยายยังอยู่กับเราต่อนะครับเราไม่ได้เตรียมของที่ระลึกอะไรไว้ให้เพราะว่าคนกันเองนะครับ
ค่ะก็ในนามของสภาข้าราชการนะคะ แล้วก็ผู้เข้าร่วมการอบรมนะคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายบริหารทรัพยากรมนุษย์และกฎหมายนะคะ ที่ท่านได้กรุณาเสียสละเวลามาให้ข้อมูลพวกเราอะนะคะ แล้วก็ รับการบ้านไปเยอะเลยนะคะ แล้วก็ ไม่ใช่แค่ในห้องประชุมอะค่ะ คือถ่ายทอดไปทั่ว <laughs> ก็เลยจำได้นะคะ แล้วก็เราก็อัดเทปไว้ แล้วเดี๋ยวก็ขึ้นเว็บไซต์ของสภาข้าราชการนะคะ ก็คือสิ่งนี้ก็คือทางมหาวิทยาลัยอะค่ะ ก็ได้ผลักดันอยู่นะคะ แต่ว่าการที่จะบอกว่าทำให้อย่างนู้นอย่างนี้มันอยู่ระหว่างกระบวนการดำเนินการเนี่ยนะคะ วันนี้ก็ได้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับ มหาวิทยาลัยมหิดล ซึ่ง ถือว่าเป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำทางด้าน บริหารทรัพยากรบุคคลนะคะ ต้องถือว่าเป็นอย่างนี้เลยนะคะ ทั้งสายบุคลากรทางด้านสายคุณหมอหรือว่าอะไรเนี่ยนะคะ ก็ จะเป็นประโยชน์กับทางมหาวิทยาลัยอะค่ะที่จะได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้แล้วก็ รู้ข่าวรู้เราแล้วก็จะได้นำสิ่งที่ดีๆของทางมหาลัยมหิดลนะคะมาใช้ให้เป็นประโยชน์ต่อไปอะค่ะก็ฝากทางคุณหมอไว้ด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็มาสู่ภาคบ่ายต่อเลยนะฮะ ก็ในส่วนของภาคบ่ายครับ ก็จะเป็นการเสวนานะครับ ก็อาจจะมีคำถามแล้วก็มี ในส่วนของเรียกว่าข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับวิธีการหรือว่าการทำ ผลงานนะฮะให้ได้ตำแหน่งทางชำนาญการชำนาญการพิเศษและเชี่ยวชาญนะครับ ก็ในภาคบ่ายก็ยังได้รับเกียรติครับจากท่านผู้อำนวยการกองทรัพยากรมนุษย์ ทรัพยากรบุคคลของมหาวิทยาลัยมหิดล ท่านเดิมนะครับ ท่านผอ.จริยาปัญญา แล้วก็จะมี คณะอีกท่านหนึ่งนะเดินซึ่งเป็นนักทรัพยากรบุคคลผู้ชำนาญการพิเศษของมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับ อีกท่านหนึ่งเดี๋ยวจะได้มาช่วยเราเพิ่มเติมในส่วนของการทำผลงาน นะคุณปิยนุชรัตนกุลนะฮะอีกท่านหนึ่งนะขาดไม่ได้เลยนี่เป็นคณะกรรมการของสภาข้าราชการมหาลัยด้วย แล้วก็ได้ผ่าน ในส่วนของผู้ชำนาญการพิเศษมาแล้วนะครับ ในส่วนของ คณะกรรมการของเรานะครับ ก็ได้รับเกียรติจากคุณภาวันพันไพโรจน์นะหัวหน้างานวางแผนและประกันคุณภาพ การศึกษาจากคณะพยาบาลธรรมศาสตร์นะครับ ก็คิดว่าในส่วนภาคเช้าก็อาจจะเป็นในส่วนของการ ในส่วนของหลักเกณฑ์นะครับต่างๆ เกี่ยวกับระเบียบด้วย แล้วก็ได้มีการเรียกว่าอาจจะมีการเปรียบเทียบระหว่างธรรมศาสตร์ และก็ของมหิดลนะซึ่งก็จะเห็นความแตกต่างที่ชัดเจนนะ ในบางส่วน แต่ว่าในส่วนโดยรวมเองในส่วนของหลักเกณฑ์ก็แล้วก็ผลงานต่างๆ ก็ถือว่า สามารถปรับใช้กันได้นะฮะ ก็ ในส่วน ต่อไป ก็จะได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของผลงาน ซึ่งอันนี้ก็สำคัญนะบางท่านเองก็อาจจะเรียกว่าเริ่มมาแล้ว อาจจะมีงานวิจัยบ้างหรือว่า งานอื่นๆบ้างที่เกี่ยวข้องนะเพื่อนำมา ก็เรียกว่าเข้าสู่ตำแหน่ง ก็หลายคนเองก็อาจจะมีงานแล้วไฟก็กำลังจะมอดนะครับ ก็วันนี้ก็เท่ากับว่าเดี๋ยวเรามาเพิ่มเชื้อไฟขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะ จะได้เรียกว่าไปข้างหน้าต่อนะครับ ธรรมศาสตร์ก็อยู่กับพวกเราทุกคนนะฮะก็อยากให้เรียกว่ามี ตำแหน่งสูงขึ้นในระยะเวลาที่เหมาะสมนะครับ ก็ในโอกาสนี้ครับขออนุญาตที่จะส่งไมโครโฟนต่อให้กับผู้อำนวยการในภาคบ่ายนะครับ ขอเสียงปรบมือครับคุณภาวันพันไพโรจน์นะครับแล้วก็วิทยากรทั้งสองท่านอีกครั้งหนึ่งขอเสียงปรบมือต้อนรับนะครับ
ค่ะเดี๋ยวช่วงบ่ายนะคะเราจะเริ่มกันเลยนะคะเรื่องเราจะทำอย่างไรดีนะคะในการที่ว่าถ้าเราทำผลงานอะไรแล้วเนี่ยเราจะสามารถขอตำแหน่งชำนาญการชำนาญการพิเศษแล้วก็เชี่ยวชาญพิเศษได้ ก็ได้รับวิทยากรที่ท่านก็ดูเป็นผู้มีทรงคุณวุฒิมากเลยนะคะ ว่าเราจะทำยังไงกันยังไงดีนะคะเดี๋ยวขอเชิญพี่จริยาผอ.ทรัพยากรบุคคล ช่วยไขข้อข้องใจหรือว่าแนะแนวทางให้เราสักนิดนึงอะค่ะว่าถ้าเราจะทำผลงานวิชาการแล้วเนี่ย ทำงานยังไงคะถึงจะได้ตำแหน่งชำนาญการแล้วก็ชำนาญการพิเศษแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญค่ะขอเรียนเชิญเลยค่ะพี่จริยา
ขอบคุณนะคะ ผู้ฟังหายไปประมาณครึ่งหนึ่ง พูดดีมากเลย <laughs> เบื่อหรือยังคะเบื่อยัง เบื่อฟังจริยายังคะ ถ้าเบื่อเดี๋ยวจะให้น้องปิยนุชพูดก่อน <laughs> เพราะจะเบื่อยิ่งกว่าหรือเปล่าไม่รู้นะคะ มานะคะจริงๆแล้ว วัตถุประสงค์ที่อยากให้ทุกท่านได้ฟังเรื่องนี้เนี่ยจริงๆแล้วน่าจะอยู่ภาคบ่ายคือเกณฑ์เนี่ย ตัวเองยังเข้าใจว่า ก็อ่านกันได้เนาะก็ดูกันได้แต่ก็โอเคมีการชี้แนะกันให้ชัดเจนนะคะ แต่ว่าประเด็นสำคัญมันอยู่ตรงนี้ค่ะคือรู้เกณฑ์รู้ทุกอย่างทำได้แต่ว่า แรงที่จะผลักให้เราทำผลงานนะคะเพราะว่าจุดสำคัญของมันอยู่ที่เรามีผลงานไหมผลงานเราพร้อมไหมเพราะว่าการที่ไม่ได้ส่วนใหญ่เนี่ยจากดูที่ประเมินนะคะปริมาณงานคุณภาพงานสมรรถนะบางทีไม่ค่อยเป็นอุปสรรคเท่าไหร่นักเพราะว่าคนทำงานตรงนี้ก็ มักจะ มี ความสามารถในการทำงานมีผลงานตรงนั้นในลักษณะของผลการทำงานปกติอยู่นะคะดังนั้นตัวนี้ไม่ค่อยมีปัญหาแต่ตัวที่จะเป็น ข้อที่เราจะต้องมุ่งมั่นจริงจังที่จะทำนั่นก็คือเรื่องผลงานนะคะผลงานที่แสดงความเป็นผู้ชำนาญงานชำนาญการของเราชำนาญงานพิเศษชำนาญการพิเศษนะคะหรือเชี่ยวชาญของเรานะคะตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญ เนี่ยนะคะ ค่ะพอดีต้องขอประทานโทษมีโทร